มาคราวนี้เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงหมวด Survive กันบ้างนะครับผม ก็ความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือพลังชีวิตจะน้อยลง ความแข็งแกร่งก็จะน้อยนะครับ speed เร็วขึ้น แล้วความแม่นยำจะดีขึ้นนะครับผม ผู้หญิงนี่แหละ ไป ดูซิจะทำได้นานแค่ไหน นี่ผู้หญิงก็จะเหมือน Tomb Raider เลยนะครับนี่เห็นปะ ลักษณะการถือปืนเหมือน Tomb Raider เลย <laughs> ความแม่นยำจะมี speed จะมากกว่านะครับ ความแข็งแรงมันจะน้อยลงไปนะครับผม เดี๋ยว อ่า ตรงนี้ไม่มีเสียงเหมือนเดิม โอเค ขี้เกียจปรับแล้ว อย่างนี้แหละ เอาอย่างนี้เลย ขี้เกียจปรับแล้ว ลุยเลยอย่างนี้แหละ เนี่ย พลังชีวิตเขาจะน้อยกว่าเห็นไหม ของผู้ชายเริ่มต้นที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ใช่ไหม แต่ผู้หญิงเริ่มที่แปดสิบนะครับ ความแข็งแกร่งก็จะน้อยกว่า ให้กระ เอ่อ จุกกระสุนแต่แรกน่าจะน้อยกว่าด้วยนะครับ อืม นี่แหละ เอาละ ยิงไปเรื่อย โอเค ยิงเรื่อยๆนะ นี่ นี่ ข้อเสียคือความแข็งแกร่งกับ พลังชีวิตจะน้อยลงนะ จะน้อย จะน้อยกว่าผู้ชายนะครับ มา แต่ความแม่นยำนี้ ได้แน่นอนครับผม ก็คืออย่างนี้ นี่ เอ๊ะ ยิงโดนทุกนัดอ่ะ มันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ นี่ นี่เรียบร้อย เอ้ย นี่ โอ้ย ยิงเข้าไปอย่างนี้ อ่า ได้ shotgun เอ้ย ไม่ใช่ minigun ดิ ขออภัย แต่โชคดีไม่เจอศัตรูแบบไอตัวนั่นอ่ะ <laughs> จะเจอแบบแคมเปญหนึ่งนะครับ แคมเปญหนึ่งกับแคมเปญสองเท่านั้นแหละ เนี่ยจุกกระสุนก็น้อยกว่าใช่ไหม อยากจะหมดแล้วเนี่ย อันนี้แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะ drop อะไรมามันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมยิงทีเดียวตายเลย ผู้หญิงยิงง่ายกว่าเยอะเลยครับ เนี่ยผู้หญิงยิงง่ายเลยอ่ะ นี่ยิงซะ โอ้ยได้โดนเว้ยเออ ได้เกาะด้วยอ่าเป็นไงล่ะ ระเบิด ตรง ระเบิดมาหัววันเลยว่ะเอายิง เสริมยิงเสริมเข้าไป ไม่นานมันก็ตายแล้วเนี่ย ก็ยิงโดนทุกนัดอ่ะ อึดจังวะเออดีไงอึดดีนัก เนี่ยยิงโดนทุกนัดเลย เออถ้าโดนมาตอนนี้ก็ดีครับ เคลียร์ทางได้ง่ายมากอ่า ตรงนี้เสียงจะหายไปนะครับนี่ ขี้เกียจแก้แล้วมันจะหมดแล้วอ่ะ เห็นมีคนบอกให้เล่นภาคสองใช่ไหมแต่ว่าผมไปเห็นภาคหนึ่งอ่ะ ก็คือภาค Revisit นะครับผม Revisit จะเป็นการรีเมคของภาคแรกเนี่ยภาคนี้นะครับภาคต้นฉบับนี่แหละ ผมไปเล่น Revisit ก่อนดีกว่ามั้ง Revisit เพราะว่ามันเป็นการรีเมคนะครับผมรีเมคของภาคนี้ ไม่ใช่ remaster นะแต่เป็นรีเมคเลยนะครับรีเมค รีเมคหมดเลย Revisit เนี่ย มาเล่นภาคนั้นดีกว่า ได้เปลี่ยนตัวละครเล่นด้วยนะครับเป็นผู้หญิงบ้างทีนี้ <laughs> ตัวหลักของเรา Revisit แล้วค่อยไปเล่นภาคเอ่อภาคสองนะครับ ตั้มระเบิดรอบที่สองเยอะ ขออยู่นานๆหน่อยเพราะผู้หญิงยิงง่ายมากครับเนี่ยยิงยิงเท่าไหร่ก็โดนนะครับเนี่ยเล็งตรงไหนก็โดนอ่ะ เพราะมันโดนง่ายมากครับความแม่นยำเนี่ยความแม่นยำมันจะดีกว่าผู้ชายครับตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะโดนทุกนัด ง่ายๆอ่ะโดนทุกนัดเลย โดนหมดอ่ะแล้วแต่ดวงจิตดวงใจอ่ะความแข็งแกร่งของไอเลียนด้วยอ่ะ ยิงเข้าไป ยิงแช่แข็งแช่แข็งนี่ นี่ ที่ดอกมาโกงๆก็คือระเบิดกับไอ้นี่แหละแช่แข็งนี่แหละ ถ้าได้สองนี้มาจะดีมากเลยผมบอกให้นี่ ประคองประคองไปเรื่อยครับ เห็นว่าภาคสองเขาไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะ เกมเพลย์มันไม่ค่อยดีเลย มันมันโละโละความเป็นต้นฉบับภาคนี้ไปอ่ะ ไปหน่อยอ่ะเพราะว่าภาคนี้ไม่ดีครับภาคสอง เลยต้องทำทำภาค revisit ขึ้นมาไงเออเพื่อเป็นรีเมคนะครับผม ไม่รู้รีเมคหรือ remaster ว่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนเกม gameplay อะไรทุกอย่างแต่ว่าการกราฟิกอะไรระบบ gameplay มันใหม่นิดนึงนะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวเขาว่ากัน อ่ะละมาละ บอสสีน้ำเงิน phase นี้นี่ยิงเลย โดนยังไม่หายตายจากนะเพราะว่ายังอยู่ อย่ายิงโดนทุกเม็ดนะ โดนไปเลยโดนทุกเม็ดแน่นอนนี่เห็นปะ ง่ายๆสบายๆ ไม่สบายแล้วมาแล้ว นี่แหละครับปืนข้อเสียของปืนนี้คือ rate fire ยิงมันช้ามากอะต้อง หนึ่งสองเห็นปะ ใช้เวลาประมาณสองวิอะถึงจะยิงออกมาทีนึงอะ rate fire ยิงมันช้ามาก แต่ข้อดีคือเนี่ยยิงได้ ได้ได้ได้หลายศัตรูได้หลายเนี่ยรัศมีอะได้หมดเลยครับ ระยะไกลก็ได้ด้วยมันเป็น plasma rifle ไง ระยะยิงระยะไกลแล้วเป็นพลาสมาต่างหาก นี่ยิงเข้าไป เฮ้ยเอากระสุน flamethrower มาก่อน ยิง อุ้ยหมดแล้วเหรออุ้ยอะไรวะ งงเลยตู้หืมใช้จนเพลินไม่มีมันไม่ drop กระสุน plasma rifle เลยจะบ้าหรือไง อ่ะโดนหายไปแล้วเดี๋ยวเราอย่างเดียวแล้วตอนนี้โอเค ลุยก็ลุยวะ มีทั้งปืนกลก็เอาเอา ไม่ drop กระเป๋าพยาบาลเหมือนผู้ชายเลยว่ะผมแล้วแต่ดวงจริงครับถ้า drop กระเป๋าพยาบาล Rescue Bag ก็คือว่าดีเหมือนกัน ได้ต่ออายุราชการได้อีกหนึ่งครั้งอ่ะ อันนี้คือห้ามตายเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าจะฟื้นคืนชีพต้องต้องมีกระเป๋าเท่านั้นครับ Rescue Bag เท่านั้น Rescue Bag แช่แข็งเดียว แช่แข็งช่วยได้เยอะเลย กระสุนพลาสมาไปได้หมดนี่อ่ะอ๋อพลาสมากลับมาแล้วใช้พลาสมาดีกว่านี่ ที่เกาะแดงเกาะแดงเออ เกาะแดงนี่แหละ เนี่ยมันโกงก็จริงครับแต่ว่ามัน rate fire ยิงประมาณสองวิอะอมตะโอเคอมตะ อมตะ ช่วยได้ชั่วคราวอ่ะเก็บแต้มมากขึ้นครับ คือไม่เลยเลยเนี่ยมีแต่เก็บแต้มเดียวอ่ะแต่ข้อดีคือของผู้หญิงเนี่ยมันความแม่นยำมันจะเนี่ยสูงเลยครับ ไปเล็งตรงไหนก็โดนอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ ไม่เหมือนผู้ชายอ่ะผู้ชายเล็งไหนก็ยิงยากมากอ่ะ ไอแดงมาแล้วไอแดงมาแล้วนี่ไอแดงหวั่นไส้นะ เมกาเฮลนี่คือดีสุดละ เฮ้ยเกาะแดงโอเค ต้องรีบเห็นนะ ไม่เห็นนี่คือเสร็จแน่นอนอ่ะ อุ้ยหมดแล้วเหรอ What the hell เดี๋ยว หมดเร็วจังโอ้โหอะไรเนี่ย ตอนยิงมันเพลินนะปืนน้ำแข็งมาเลย งง เออเร็วเร็วเร็วอยากได้ปืนนั้นแล้วโอเคได้ละ โอ้ยเรียบร้อย มาเฮ้อเลยเรา ตอนนี้สาดใส่รัวๆแล้ว เกาะเหลืองแล้วโหเหลือเกาะเหลืองแล้วเว้ย เนี่ยผมไม่ได้ชิปนี้เลยอ่ะ ตั้งใจให้เอาเกาะนี่น้ำแข็ง แช่แข็ง แล้วมันจะมาเรื่อยนะจนกว่าจะหมดเฟสอ่ะของมันอ่ะซึ่งยากนะครับบอกให้ เฮ้ยชิป speed ชิป speed เอถ้าถ้าถ้าเห็นอย่างเงี้ยหยิบได้เลยครับ บางทีมัน drop มานะแต่ผมมองไม่เห็นไงไอชิปพวกเนี้ยอืมมันสุ่มแล้วแต่คนอ่ะ ต้องต้องต้องมองเห็นด้วย นี่ชิป เอช จี ได้แล้วเยอะ เก็บลองชิปเพิ่มดีกว่า ยิงยิงก็ไป อ้าวหมดอีกแล้วเหรออะไรเนี่ยสเตพาสมาอีกแล้วเอากวนตีนอย่างเงี้ยมัน drop น้อยๆเว้ยเออได้แล้วได้ปืนแล้ว โอ้ยจบเร็วกว่าผู้ชายอีก <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยพอแล้วครับพอแล้ว นี่แหละคือโหมด survive ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผม Alien Shooter ภาคแรกก็ได้หมดลงไปแล้วครับผมทุกอย่างนะครับทั้งแคมเปญทั้ง survive ครับผมเป็นไงบ้างครับผม ก็ก็คงจะคิดถึงคนเล่น อยู่เหมือนกันนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะผม เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะเล่นภาค Revisit ดีกว่านะเพราะ Revisit นี่มันจะเป็นการรีเมคของภาคเนี้ยต้นฉบับนี่ครับผมนะครับจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามได้เลยช่องมุ้ยโอโซนะผม เอาละผมจะเป็นแค่นี้ครับผมพบกันใหม่ในเกมเก่าสู่ฟังเกมต่อไปนะผมอาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้ก่อนนะผมเกม Revisit ค่อยทีหลังนะผม ไปแล้วผมเจอใหม่ครับ